สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสาวก Vios นะคะ แนะนำคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถ Toyota Vios 1.5S นะคะ รถปี 2013 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว top สุดของ Vios เลยนะคะ ตัว S เป็นตัว top สุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 3กไก่กไก่5887 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบมันโปรเจคเตอร์ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆใสๆเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้ก็สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมแท้จากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกข้างตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่ารถมือสองนะคะ อาจจะมีเฉี่ยวมีชนบ้างนะคะ แต่เรื่องของการชนหนักถึงโครงสร้างรับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้ก็โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถนะคะ คุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นตัว 1.5 ตัว S นะคะ เป็นตัว TOP สุดของ Vios เลยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโลโก้ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางตรงฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว TOP สุดของ Vios เลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ และเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ติดต่อเข้ามาหาณัฐได้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทาๆนะคะ ลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นกุญแจ keyless นะคะ กุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เนื่องจากว่าคันนี้เขาเป็นตัว TOP สุดเนาะเขาก็จะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start นะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบ multifunction นะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนะจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ มาแล้วนี่นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 107,211 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ปี 13 ไมล์107,000 กิโลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าปีนึงเนี่ยวิ่งไม่ถึงหมื่นโลเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ลูกค้าคอนโซลตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ อาจจะมีรอยยันบ้างเดี๋ยวเรารบทำความสะอาดให้นะคะ ลูกค้าแต่ว่ารอยอื่นๆไม่มีเลยนะ แล้วก็ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็มีในส่วนของคู่มือ Vios ไว้ให้อยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถศึกษาข้อมูล เพิ่มเติมของรถคันนี้จากทางเล่มคู่มือได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าลวดลายของเบาะผ้าเขาดีไซน์มาสวยงามหรูหรามากเลยนะคะ เบาะผ้าเดินด้ายสีน้ำเงินลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทรงของเบาะเขานะคะ ก็คือแบบเป็นทรงเข้ารูปรองรับสรีระของผู้นั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันไปเลยนะคะ เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ก็คือปรับมือเอาเองนะคะแล้วก็หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะ มาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเขาก็กว้างๆนั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้1ใบนะคะ อาจจะมีคราบเปิดเลอะเทอะบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ลูกค้า จุดเม็ดอาร์ตนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะนี่ขอบยางนะคะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูได้ทั้ง4บานประตูเลยนะคะดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม ทั้งคันแน่นอนรับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้า มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้เขาก็มีในส่วนของถาดท้ายนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ามีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างด้านหลังก็โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ด้านล่างนะคะเขามีอะไรมาให้เราบ้างมาชมกัน ด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้ว ถุงเครื่องมือก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว TOP สุดเลยนะคะ ลูกค้ากับรถ Vios 1.5S นะคะ รถปี 2013 นะคะ สนใจโทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 นะคะ เบอร์นัด add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 109 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคานหน้านะคะเดิมๆเลยหัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้านะคะก็ยังมีติดอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios 1.5S นะคะ รถปี 2013 ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวท็อปของ Vios ไปเลยนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆ แบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นัดก็ add Line เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ